อีก200 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 3901
กรุงเทพนะคะ อัปเดต ควันพิษให้ดูนะคะ
ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข
ตอนนี้ยังเป็นควันอยู่นะคะมีควันปกคลุมอยู่นะคะ
3901 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
มองไปจะเป็นควันเป็นหมอกอยู่ข้างหน้านะคะ
นนทบุรี 1002
ที่กรุงเทพนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นนทบุรี
ประเทศไทยยังอยู่อันดับ6นะคะควันพิษนี่นะคะ ประเทศไทยยังอยู่อันดับ6อยู่นะคะ อันดับ1ก็คือจีนนะคะ ที่อู่ฮั่นนะคะ อันดับ2ก็จีน
ขับต่อไป
อันดับ
หลวงชนบท
3 ก็จีนนะคะ
นนทบุรี 1002 3 กิโล
ควันเป็นหมอก ส่วน รองลงมาก็เป็นบังคลาเทศแล้วก็อินเดียค่ะ ส่วนไทยเรานี้อยู่อันดับ6นะคะ ที่เชียงใหม่หนาแน่นเยอะนะคะ ส่วนกรุงเทพนั้น ก็เป็นควันเหมือนกันนะคะ ปกคลุมอยู่นะคะ เพื่อจัดอัปเดตให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะออกข้างนอกไปทำงานหรือว่าไปธุระก็ต้องใส่แมสนะคะ ป้องกันตัวเองไว้นะคะ ตอนนี้เขาสั่ง หยุดโรงเรียนไปเยอะแล้วนะไหวไปตะกับ
ว่า
ว่ากล้องย้ายมันดับบ่เอาไว้นะจะเอากล้องบักวีดกับตะคิง
จะได้งามเจ้าของก็แต่งเอาตัวเอาส่งให้ ก็แต่งไปตัวโทรศัพท์เจ้าของ ซื้อเอาแพงหนึง
เอาเงินมาจังซี่
โอ้ดูจะ
อิหยังล่ะ
เบิ่งควันน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
ควันจังไดฝุ่นเขาสีดน้ำเจ้าบ่เห็นบ่
เขาล้างรถ
ฮันดิ
ซื้อใหม่ รับเลย
สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เราอัปเดตบรรยากาศกรุงเทพให้ดูนะคะว่ามันเป็นหมอกควันพิษอยู่นะคะ ปกคลุมที่กรุงเทพด้วยนะคะ ส่วนจังหวัดไหนใครมีควันพิษแบบนี้อัปเดตมาให้ดูหน่อยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่อันดับ6นะคะของควันพิษค่ะ ส่วนอันดับ1นั้นก็จะเป็นจีนที่อู่ฮั่นหนาแน่นเยอะ อันดับ2ก็จีน อันดับ3ก็จีนอยู่นะคะ ส่วน บังคลาเทศรองลงมาก็เป็นบังคลาเทศอินเดีย ส่วนประเทศไทยนี้อยู่อันดับ6นะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุนะคะว่าควันพิษนี่มันเกิดจากอะไรเขากำลังหาอยู่นะคะ เพื่อนๆ จังหวัดไหนเป็นควันพิษบ้าง ก็ให้อัปเดตมาให้ ผู้จัดได้รับชมหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอัปเดตที่กรุงเทพอยู่นะคะว่ากรุงเทพนั้นยังมีควัน พิษนี้ปกคลุมอยู่นะคะ ส่วนเพื่อนๆจะออกไปข้างนอก ก็ให้ใช้แมสนะคะ ถ้าไม่ผ่านแมสธรรมดาก็เขาบอกให้ ใช้2ชั้นนะคะ ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเยอะอยู่นะคะ ส่วนคนที่ มีผลกระทบกับควันพิษนี้นะคะ รวมเด็กและรวมผู้ใหญ่นะคะ ก็เข้าโรงพยาบาลไปรักษาแล้วนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเพื่อนๆ เรื่องนี้นะ ส่วนคนที่อยู่บ้านก็ให้ปิดประตูหน้าต่างนะคะ ส่วนคนที่จะต้องออกข้างนอกก็ต้องใส่เม็ด ถ้าเป็นเม็ดธรรมดาก็2ชั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าควันตัวนี้เขาบอกว่าละเอียดมากนะคะ เม็ดธรรมดาเอาไม่อยู่นะคะ ถ้าเม็ดที่ผ่าน 2.5 นะคะ ก็ ใส่ชั้นเดียวได้นะคะ ตอนนี้ประเทศไทยที่เชียงใหม่เขาบอกว่าหนาแน่นเยอะค่ะ กรุงเทพประเทศไทยอยู่อันดับ6ค่ะ อันดับ1นั้นจะเป็นจีนนะคะ ที่อู่ฮั่นค่ะ อันดับ2ก็จีน อันดับ3ก็จีนอยู่นะคะ อันดับ4อันดับ5บังคลาเทศอินเดีย อันดับ6ของไทยนะคะ
รับลูกเคยอยู่ไสวะ เห็นบ่
ตอนนี้ผู้จัดไปซื้อ เม็ดที่ร้านขายยาที่แถวกรุงเทพนี่แหละค่ะ ดอนเมืองเนี่ย เม็ดที่ผ่านอ่ะ โดน เหมาไปหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีให้ ได้เม็ดธรรมดามานี่ค่ะ เม็ดที่ผ่านนี่เขาบอกว่ามีคนเหมา นี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้นะ ยังเอาไม่อยู่นะเม็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวผู้จัดเอาให้ดูเนี่ยเม็ดแบบนี้เอาไม่อยู่นะคะ ต้อง2ชั้นค่ะ เนี่ย ไม่อยู่เขาบอกแล้วที่ข่าวมานะคะ ต้องเม็ดที่ผ่านเนี่ย2.5เขาบอก อันตรายมากนะตอนนี้นะคะ มันเกิดควันอะไรก็ไม่ทราบ ตอนนี้เขากำลังหาสาเหตุอยู่นะคะว่ามันเกิดจากอะไรควันที่มันปกคลุมอยู่นี่นะคะ เขากำลังหาอยู่ แต่ทราบข่าวมาว่าตอนนี้ ที่ประเทศจีนนะ หนาแน่นอันดับหนึ่งนะคะ ที่อู่ฮั่นนั่นแหละค่ะ แปลกเนาะ ทำไมเกิดอะไรก็ช่างก็จะไปเกิดที่อู่ฮั่นงงไหมเพื่อนๆ ตอนที่เป็นโควิดก็อู่ฮั่นนะโดนกระทบก่อนนะ พอเป็นควันพิษก็อันดับหนึ่งอีกแล้วอู่ฮั่นอีกแล้วนะคะแปลกไหมอ่ะ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับ6นะคะ อู่ฮั่นเนี่ยอันดับหนึ่งของ จีน อันดับ2ก็เป็นจีนอีกอันดับ3ก็จีนนะผู้จัดจำไม่ได้ รู้แต่ว่า จีนนะครองอันดับ1อันดับ2อันดับ3ส่วน4กับ5เป็นบังคลาเทศกับอินเดีย ส่วนประเทศไทยนั้น อันดับ6ค่ะ ที่เชียงใหม่หนาแน่นเยอะนะคะ หมายถึงว่าที่เขาข่าวมานะคะ ส่วนกรุงเทพนั้นก็มีปกคลุมเป็นควันอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะผู้จัดอัปเดตให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะว่ามันเกิด เหตุการณ์เป็นควันขึ้น ผิดสังเกตเนี่ย สรุปแล้วก็เป็นข่าวดังข่าวใหญ่เห็นไหมล่ะ แปลกมากนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรอยู่ที่ไหนก็อัปเดตมาให้ดูหน่อยนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้างควันที่ต่างจังหวัดนะคะ สวัสดีครับย่าบอก ไผเด้อ คอยมักเมียเขาอ้าว ผิดศีลธรรมนะคะมักเมียเขาเนี่ย เจ้าบ่ฮู้จักตีผิดศีลธรรมได้อาย มักผู้สาวซะอย่าไปมักเมียเขาเถอะ มันบ่ดีได้อายเอ้ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ตอนนี้ผู้จัดอัปเดต อากาศเป็นพิษอยู่นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจผู้จัดนะคะ ตอนนี้เราจอดรถอยู่ แถวไหนนี่เนี่ยตะกันเนี่ย แถวไหน
บางไง
ฮะ
บางไง
ตอนนี้เราอัปเดตที่บางใหญ่ ปริมณฑลเป็นปะ
อืม
ปริมณฑลนะคะ ออกมาแล้วจากกรุงเทพแล้วค่ะ มาซื้อบางใบนะคะ ร้านบางใบค่ะเนี่ย จอดรถซื้ออยู่นะคะ กำลังตัดเส้นอยู่นะคะ เม็ดธรรมดาเอาไม่อยู่ก็ไปหาตอนนั้นผู้จัดไปหาซื้อเม็ดได้เม็ดธรรมดามานี่ไงคะเป็นกล่องอะ เพื่อป้องกันตัวเองนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้ใส่สองชั้นค่ะแมสแบบนี้นะคะ มันไม่ผ่านนะคะแมสแบบนี้ก็ต้องใส่สองชั้นนะคะเพื่อนๆจะไปทำงานหรือว่าไปนอกบ้านก็ให้ใส่แมสนะคะ ตอนนี้เขาสั่งหยุดโรงเรียนไปเยอะแล้วนะคะ100หรือ200โรงเรียนแล้วนะคะ อากาศเป็นพิษค่ะ คือจัดอัปเดตให้ดูนะคะ
นี่ ของเสียหานะหาเยี่ยวใส่หล่อลง
เอาแม่มันจะออกหวยนั่น
ไปเลย
ตอนนี้เรากำลังจอดรถซื้อ เส้นบางใบอยู่นะคะ เราจะไปติดมุ้งจีบนะคะวันนี้ มาที่แถวบางใหญ่นะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะผู้จัดอัปเดตบรรยากาศควันพิษให้ ดูที่กรุงเทพบางแถวบางใหญ่นะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าบอกใครเด้อ ว่าคอยมักเมียเขาสวัสดีครับ
มาที่คือ ปัจจุบัน
ขอลงจากไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ